เคล็ดลับสอบใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัย ครั้งเดียวผ่าน มีหลายๆคนนะคะที่กำลังจะก้าวสู่การเป็นนายหน้าประกันวินาศภัย แต่สอบเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านสักทีมันมีเคล็ดลับจะมาบอกค่ะ เคล็ดลับที่1นะคะ รู้เขารู้เรา ลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องรู้ก่อนนะคะว่าข้อสอบที่เราจะต้องทำเนี่ยค่ะ มีทั้งหมดกี่ข้อนะคะ แล้วก็มีหมวดวิชาอะไรบ้างที่เราจะต้องทำและแต่ละหมวดจะต้องทำคะแนนผ่านกี่ข้อบ้าง เคล็ดลับข้อที่2นะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลเลยค่ะ หลังจากที่เรารู้ข้อมูลแล้วนะคะว่าเราจะต้องสอบทั้งหมดกี่ข้อ แต่ละหมวดวิชามีอะไรบ้าง และจะต้องทำกี่คะแนนถึงจะทำข้อสอบผ่านนะคะ ก็ลุยต่อเลยค่ะ ลุยในที่นี้ก็คือ 1. จัดสรรเวลาในการอ่านหนังสือในการติวสอบนะคะ ดูวิดีโอติวสอบค่ะ ทบทวนอย่างสม่ำเสมอ ก็จะช่วยให้คุณทำข้อสอบผ่านได้ง่ายขึ้นค่ะ และเคล็ดลับข้อที่ 3 มีเครื่องมือดี มีชัยชนะแน่นอน สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อ่านหนังสือแล้วก็แล้ว ดูวิดีโอติวสอบแล้วก็แล้ว แต่มันก็ไม่เข้าหัวเอาซะเลย ต้องนี่เลยค่ะ ชุดฝึกทำข้อสอบออนไลน์ ในชุดแนวข้อสอบนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหมวดวิชาต่างๆนะคะ ให้คุณได้ฝึกทำข้อสอบนั่นเองค่ะ หลังจากที่ทำข้อสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีผลออกมาเลยค่ะว่าคุณสอบผ่านหรือสอบไม่ผ่าน และสอบไม่ผ่านในหมวดวิชาไหน เพื่อที่คุณจะได้เข้าไปทบทวนในหมวดวิชานั้นๆเพิ่มเติมค่ะ เพียงแค่คุณฝึกทำแนวข้อสอบนี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณเข้าใจและคุ้นเคยกับรูปแบบของข้อสอบที่เราจะต้องเตรียมตัวไปสอบค่ะ เพียงแค่นี้การสอบใบอนุญาตนายหน้าก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ สนใจอยากได้ชุดฝึกทำข้อสอบออนไลน์ ติดต่อหาเราโค้ชแหม่มประกันภัยค่ะ